กับไร่ธนาทิพย์วันนี้นะครับ วันนี้ก็มี ความรู้ประสบการณ์นะครับดีๆนะครับ ที่ไม่เคย <laughs> ลงให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าการ การเพาะเม็ดนะครับ ไร่ธนาทิพย์ก็เพาะมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้แชร์ให้ดูวันนี้เลยมา แชร์ให้ดูนะครับ มีโอกาสเลยมาแชร์ให้ดูว่าไร่ธนาทิพย์เพาะโกโก้เพาะยังไงนะครับ ที่ไร่ธนาทิพย์เองนะครับ จะเพาะโกโก้จะใช้ลูกสดนะครับในการเพาะนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราไปดูต้นที่เราคัดมาเป็นพันธุ์แล้วนะครับ ขนาดไหนยังไงนะครับ ดูแล้วนะครับ เราก็จะตัดลูกสดอย่างเงี้ยนะครับมา พอมาแล้วเราก็จะผ่าผ่าสดแล้วก็จิ้มลงถุงไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับที่นี่นะครับ จะใช้วิธีนี้นะครับ อ่าวันนี้นะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับ มาบอกว่าที่ นี่เพาะยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมนะครับ เตรียมวัสดุเพาะนะครับ มันก็จะมีวัสดุเพาะ จะใช้อยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือขุยมะพร้าว เก่ากับดินนะครับ สำหรับขุยมะพร้าวนะครับ ให้เลือกหน่อยนะครับ ดีที่สุดให้เป็นขุยมะพร้าวที่เก่านะครับ เน้นว่าเก่านะครับสำหรับคนที่หาขุยมะพร้าวไม่ได้นะครับ ถ้าได้มาไม่มั่นใจว่ามันเก่าหรือไม่นะครับ ให้ท่านเอาไปกองไว้ก่อนนะครับ เทกอง พอเทกองเสร็จนะครับ ก็ใช้น้ำลดนะครับ ลดให้ชุ่ม เช้าเย็น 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 จนน้ำไหลออกนะครับ จะมีน้ำสี สีส้มๆเข้มๆนะครับ มันจะไหลออก ให้มันไหลออกมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะมากได้ จนไม่มีเลยก็จะดีนะครับ มันจะทำให้ขุยมะพร้าวมันบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ และก็เร็วนะครับ เป็นวิธีนั้นนะครับ แล้วเวลาเราได้ขุยมะพร้าวมาแล้วนะครับ ก็คือพยายามนะครับ หาตะกร้านะครับ ตะกร้าผ้าหรือตะกร้าอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีรูนะครับ เอามาล่อนขุยมะพร้าวออกนะครับ ขุยมะพร้าว เพราะว่าขุยมะพร้าวมันจะติดไอ้ ใยนะครับ หรือว่าเศษเปลือกไปด้วย เวลาเราเอาใส่ลงไปในถุงนะครับ พอมันมีใยเป็นก้อนนะครับ เวลาเราจิ้มเม็ดรากมันเดิน มันจะเดินได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือดินนะครับ ดินก็ดินร่วน เท่าที่เราหาได้นะครับ แต่ก็ ให้ร่อนออกนะครับ เอาแต่ดินล้วนๆนะครับ เอาหิน เอาเศษวัสดุอื่นออกก่อนนะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราได้ขุยมะพร้าวกับดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาผสมกันนะครับ ก็ ขุยมะพร้าวสองส่วนนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับ ผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ กรอกไปในถุงนะครับ ให้เสมอปากนะครับ และก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำคือ ใส่พวกมูลสัตว์ ปุ๋ย หรือว่าแกลบนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนแกลบนะครับ ก็เคยเคยใช้เคยลองนะครับ ตั้งแต่ทีแรกๆไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ work นะครับ เพราะว่าเวลา ผ่านไปนะครับสองเดือนสามเดือน แกลบเขาจะเริ่มเน่าเน่าแล้วจะยุ่ยนะครับ ยุ่ยแล้วทีนี้มันจะยุบ อ่า ยุบพอมันเป็นต้นกล้าต้นใหญ่แล้วนะครับ เราเอาออกจากถุงปุ๊บ จะเหลือแต่ไอ้รากนะครับมีมีแต่รากมันจะไม่มีดินไม่มีขุยหุ้มไว้นะครับพอเวลาไปปลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดมันจะต่ำนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยเก่งเรื่องสวนนะครับปลูกจะรอดยากนะครับหรือว่าอัตราการรอดมันจะน้อยนะครับที่นี่ก็เลยไม่ใช้จะใช้อยู่สองอย่างคือขุยมะพร้าวกับดินร่วนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเพาะเพาะยังไงนะครับเมื่อเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูถุงนะครับถุงก็จะอยู่ที่ไซส์สามคูณเจ็ดพับ หรือสามคูณแปดพับขึ้นไปนะครับหรือใหญ่กว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตมันมันจะช้าและไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ถ้าถุงเล็กมันก็อยู่ได้ไม่ไม่กี่เดือนนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนถุงนะครับเป็นเสียเวลาเรานะครับเราก็ใช้ถุงใหญ่ไว้นะครับดีที่สุดนะครับ ก็ไซส์นี้นะครับก็จะอยู่ได้ ไม่เกินหกเดือนนะครับ อ่า ก็ส่วนมากไม่ค่อยถึงนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปปลูกก็อยู่ที่ประมาณที่สามเดือนเราก็เริ่มลงแปลงละสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเริ่มลงแปลงแล้ว นะครับ ก็จะพอดีสำหรับถุงไซส์นี้นะครับเหมาะนะครับ ที่จะเพาะกล้าทีนี้มาดูนะครับการเพาะ เราได้ลูกสดมานะครับเนี่ยลูกสดนะครับ เราก็ทำการผ่าเลยนะครับผ่าออก พอผ่าออกปุ๊บ นะครับ มันก็จะมีเม็ดนะครับเม็ดใยขาวๆข้างในนะครับแล้วก็จะมีไส้นะครับสังเกตไส้ตรงกลางนะครับ โกโก้จะมีไส้ตรงกลางด้วยนะครับ ไอ้ส่วนไหนคือส่วนที่จะเอาลงดินนะครับ มาดูอย่างนี้นะครับดูง่ายๆก็คือมันมีไส้พอมีไส้เราใช้นิ้วมือเราเขี่ยนะครับนิ้วมือเราเขี่ยเขี่ยส่วนที่ติดไส้ แล้วเราก็ดึงออกมานะครับเนี่ยมันจะหลุดออกมาส่วนที่ติดไส้คือจะหลุดสุดท้ายนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ใช้อะไรจิ้มลงไปในใจกลางถุงก่อนนะครับสักนิดนึงอ่าจิ้มลงไปนะครับจิ้มลงไปพอให้เราวางเม็ดได้นะครับก็ส่วนที่ติดไส้เมื่อกี้นะครับ เราก็เอาลงไปตรงๆนะครับวางลงไปอย่างนี้นะครับ ให้เม็ดนะครับมิดลงไปสอง สอง ในสามนะครับให้เหลือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บีบดินสักหน่อยนะครับ อ่าให้มันโผล่นิดๆนะครับมันจะมองเห็นเม็ดพอรดน้ำแล้วจะมองเห็นปลายเม็ดนิดๆหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็เขี่ยเม็ดอีกนะครับ อ่า เนี่ยครับหลุดออกมาสุดท้ายนะครับแล้วก็จิ้มลงไปนะครับจิ้มลงไปตรงๆแล้วก็บีบละให้เหลือนิดนึงอ่าอย่างเงี้ยนะครับเราจะเพาะกี่ร้อยกี่พันก็ทำไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับเป็นวิธีการนะครับแล้วทีนี้มันก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือบางทีนะเราทำเราเผลอนะครับเม็ดมันหลุดออกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เราจะดูยังไงนะครับเหมือนอย่างเงี้ยเราไม่ได้มองนะครับเนี่ย มันหลุดออกมาเราไม่รู้ตรงไหน อ่าว่าเป็นหัวเป็นท้ายนะครับตรงไหนที่มันเป็นปมรากที่มันจะเกิดรากเราไม่รู้นะครับสังเกตยังไงดูง่ายๆนะครับ ให้ใช้นิ้วมือลูบนะครับ ลูบ ที่ตรงปลายเม็ดนะครับถ้าลื่นๆไม่ใช่นะครับ ถ้าลูบมันสักๆอ่า คือ คือมันจะสากนิ้วมือเรานะครับตัวนั้นคือใช่นะครับรากงอกแน่นอนนะครับตัวนี้เราก็ใช้จิ้มลงไปนะครับเป็นวิธีดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของ น้ำนะครับ ทีนี้ ก็คือรดน้ำให้ชุ่มนะครับชุ่มจนไหลออกเลยนะครับวันแรก ลดไปเลยชุ่มจนไหลออกเลยแล้วทีนี้ก็ อ่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเราไม่ลดนะครับเราจะไปเริ่มลดเช้าวันที่สี่ที่ห้าที่หกเจ็ดแปดไปนะครับตอนเช้าวันละครั้งนะครับ จนถึงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่วันนะครับ เนี่ยครับ เขาจะเริ่มยกหัวขึ้นมานะครับเนี่ย คือผ่านสิบสองถึงสิบสี่วันคือรากเขาเดินลงล่างแล้วนะครับก็เลยครึ่งถุงไปแล้วแหละนะครับแต่หัวเขาเพิ่งยกตัวนะครับ ก็สิบ สาม สิบสี่วันก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเริ่มยกอ่า พอสิบห้า สิบหกวันนะครับมันก็จะเป็นพัฒนาการต่อไปก็คือจะเป็นใบนะครับ บางทีบางคนนะครับถามมาก็คือพอมันพ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงแล้วทีนี้ทำไมมันงอต้นมันจะเบี้ยวจะบิดไหมนะครับตัวนี้ไม่มีผลนะครับเพราะว่า คอเขางอกขึ้นมาใหม่ๆตรงนี้เขาจะอ่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำหนักเม็ดเขาเยอะนะครับมันอ่อน แล้ววันสองวันเดี๋ยวเขาก็ตั้งขึ้นนะครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้พอเราเพาะไปนะครับ ผ่านไปสัก เดือนหนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้ คือรุ่น เกินสี่ใบแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับแต่เม็ดนี้ยังติดอยู่นะครับ อ่า นี่ พอผ่านไปอีกนะครับ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆรดน้ำไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยนะครับพอผ่านไปสักอายุสักสามเดือนนะครับ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ คือสี่สิบเซนขึ้นนะครับ สามสิบห้าเซนอัพอยู่แล้วนะครับก็คือที่สองยอดฉัตรขึ้นไปนะครับยอดที่หนึ่งยอดที่สองนะครับพร้อมที่ยอดที่สามจะเริ่มออกนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ พอๆกับดินสอนะครับ ถ้า ก็จะประมาณนี้นะครับต้นนี้ก็คือแข็งแรงพร้อมที่จะลงแปลงได้นะครับก็อายุสามเดือนนะครับ ทีนี้มาดู หลัก และก็ข้อที่ควรระวังนะครับ ข้อควรระวังก็คือว่านะครับในเรื่องน้ำนะครับสำหรับ คนไหนที่เป็นน้ำบ่อบาดาลนะครับจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือว่า น้ำมันจะก่อยจะเค็มประมาณนั้นนะครับมีผลต่อเม็ดนะครับเวลากล้าแล้วจะไม่ค่อยงอกดีเท่าไหร่นะครับ พยายามนะครับเอาน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาไปรองไว้ให้มันหลายๆวันก่อนเราค่อยเอามาใช้นะครับหรือว่าเอาไปลงสระเล็กๆไว้ก่อนค่อยเอามาใช้นะครับ อ่ามันจะทำให้โกโก้นี่งอกได้ดีนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าโกโก้จะชอบน้ำธรรมชาติน้ำห้วยน้องคลองบึงต่างๆนะครับแล้วก็น้ำประปานะครับก็ต้องลองเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีผลต่ออัตราการงอกทำไม ไม่ค่อยงอกเลยหรืองอกมาก็ไม่ค่อยโตนะครับ น้ำก็มีส่วนนะครับแล้วทีนี้มาดูโรงเรือนนะครับโรงเรือนก็แนะนำให้มุงหลังคานะครับที่กรองแสงได้ที่เป็นสแลนนะครับไม่ไม่ ไม่ให้ตั้งกลางแจ้งไม่ให้โดนแดดนะครับจะโตเร็วนะครับ ถ้าเรามีสแลนมีกรองแสงนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของใบไม้ที่จะหล่นบางคนนะครับเอาเอาไปตั้งใต้ต้นไม้ได้ไหมร่มไม้ก็ได้ไม่ต้องบังนะครับแต่ต้นไม้ก็มีปัญหาก็คือใบไม้เวลามันหล่นลงมามันจะมาปิดปิดที่ใบปิดที่ต้นนะครับหรือปิดที่ถุงเองนะครับบางทีรดน้ำไปรดน้ำไปเราไม่ได้ใส่ใจ จะทำให้น้ำไม่ลงถุงอ่า แห้งเหี่ยวหรือโตไม่เท่าเพื่อนก็ได้นะครับในส่วนนั้นก็มีปัญหามานะครับแล้วก็สำหรับน้ำนะครับ ถ้าให้ดีนะครับใช้ระบบสปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์เป็นสเปรย์ก็ได้นะครับทำให้ละอองละอองของน้ำให้มันฝอยที่สุดเวลาตีลงนะครับ ถ้ามันโดนต้นอ่อนต้นอ่อนจะไม่ล้มนะครับ ต้นมันจะตรงตลอดแต่ถ้าเรารดน้ำแรงๆนะครับต้นเขาอ่อนนะครับเหมือนต้นอย่างนี้นะครับ อ่าต้นนี้นอนกินหน่อยนะครับ โดนน้ำปุ๊บเขาจะอ่อนเขาจะล้มไปเลยนะครับถ้าเราไม่เอาขึ้นนะครับต้นเขาก็จะงอเลยนะครับจะไม่ตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ต้นเราไม่ไม่ค่อยสวยนะครับ ต้นมันคดมันงอนะครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น สูตรการเพาะนะครับสำหรับไร่ธนาทิพย์นะครับที่ เพาะมานะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับคงจะมีประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับที่กำลังฝึกเพาะหรือลองเพาะทดลองเพาะกันต่างๆหาวิธีต่างๆลองหลายๆวิธีนะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ในการเพาะโกโก้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แก่ทุกๆท่านนะครับ เอาไปปรับใช้กันเอานะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวเองให้สอดคล้องกับตัวเองนะครับ ตัวนี้คือเป็นวิธีการของทางไร่ธนาทิพย์ที่ทำมานะครับ จะใช้วิธีนี้เพาะอย่างเงี้ยเพาะง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ บอกว่า ชัวร์นะครับ วันนี้นะครับทางไร่ธนาทิพย์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ